เคยคุยกับน้องรันอยู่ค่ะแต่ด้วยหน้าที่จึงน้อยไปค่ะนี่แหละไอ้น้อยนี่แหละอย่าให้มันอยู่กับเรานานไอ้น้อยนี่แหละ ถ้าเราน้อยบ่อยๆบอกเลยชีวิตไม่ไปไหนนะคะไอ้น้อยเนี่ยมันจะอยู่กับเราแล้วมันจะอึมครึมบอกเลยไอ้น้อยเนี่ยมันอยู่กับเราแล้วมันอึมครึม ชีวิตจะอึมครึมมันจะมืดจะมนจะเศร้าจะมองหันไปทางไหนก็อึมครึมค่ะไอ้น้อยเนี่ยเพราะอะไรมันจะจิตเรามันจะไม่ผ่องใสมันจะไม่มีความสุขค่ะอย่าให้มันอยู่กับเราไอ้น้อยเนี่ย ไม่ได้ น้อยเนี่ยลบไอ้ลบไอ้น้อยเนี่ยมันลบมากเลยอย่าให้มันอยู่กับเรา อย่าพูดถึงมันบ่อยนะยิ่งพูดมันยิ่งมานะคะ ไอ้น้อยเนี่ยอย่าให้มันอยู่ เพราะมันเราไม่ต้อนรับมัน ยิ่งพูดหามันมันยิ่งมามันยิ่งอยู่กับเราไม่ไปไหนเลย ไม่ไป เห็นไหมพูดให้ทุกคนฟังแล้วรู้สึกสนุกนะคะไอ้น้อยเนี่ยอย่าพูดถึงมันบอก ทุกคนถ้ามีอารมณ์น้อยนะคะบอกเลยรีบจับตัวเองให้ทัน ปรับจับตัวเองให้ทันเฮ้ยฉันกำลังคิดลบฉันกำลังคิดลบไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฉันต้องคิดบวก เราพอเราจับตัวเองพอเรารู้ตัวว่าเราคิดลบเนี่ย พอเรารู้ตัวว่าเราคิดลบเราจะต้องเปลี่ยนอารมณ์ทันทีค่ะ ไม่ได้เฮ้ย ไม่ใช่ไม่เอา ไม่คิดแบบนี้ เวลาให้ให้เคล็ดลับอย่างหนึ่งเวลาเราคิดลบใช่ไหมคิดลบมันจะดิ่งไปนานเลยคิดลบดิ่ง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 อุ้ยวันคิดเป็นวันๆเลยคิดลบนะมันจะไปดิ่งไปวันดิ่งลงเหวเลย อารมณ์นั้นอยู่กับคุณไม่ได้นะคะมันจะโอ้โหโน่นนี่เข้ามาอึมครึมชีวิตอึมครึมมากเลย เวลาเรารู้สึกแบบนี้สิ่งที่ถ้าเราจับตัวเองได้ปุ๊บเฮ้ยฉันกำลังคิดลบทำไงดีไม่ได้ฉันไม่อยากคิดแบบนี้เลยเดี๋ยวฉันจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาอีกเพิ่ม ให้ให้ทำแบบนี้ค่ะ เฮ้ย ฉันนี่โชคดีมากเลยว่าพูดคำว่าโชคดีเข้าหาตัวเองทันทีเลยค่ะเคล็ดลับนะคะอันนี้รันทำมาตั้งแต่เริ่มเรียน อ่า mindset มาเลยนะคะอันนี้อาจารย์เขาสอนมานะคะให้เรา ใช้คำว่าโชคดีสาดเข้าไปในตัวเองบอกเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันคำลบเฮ้ยฉันกำลังคิดอะไรอยู่ไม่ได้ไม่ได้กลับมาบอกเฮ้ยฉันนี่โชคดีมากแล้ว ฉันนี่โชคดีมากเลยชีวิตฉันนี่โชคเป็นผู้หญิงโชคดีอ่ะฉันโชคดีอะไรมองหาอะไรฉันโชคดีเรื่องอะไรบ้างเฮ้ย ไม่คิดแล้วไอ้ไอ้สิ่งอดีตไม่คิดมาแล้ว ตอนนี้ฉันมาถึงจุดนี้ได้ฉันโชคดีมากแล้วตอนนี้ฉันได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ยฉันมีงานทำฉันมีเงินใช้มีรถขับมีข้าวกินโอ้ยฉันโชคดีมากแล้ว ฉันโชคดีแล้วคนที่ไม่ได้เป็นอย่างฉันมีเยอะแยะเลยฉันโชคดีใช้คำว่าโชคดีนี่แหละ ปลอบประโลมตัวเองใส่คำพูดคำว่าโชคดีเนี่ย เป็นพลังงานบวกให้ตัวเองโชคดีอย่างนั้นโชคดีอย่างนี้พูดไปค่ะ คำว่าโชคดีมันเป็นคำพลังงานสูงมันเป็นคำพลังงานบวก พูดเข้าไปเยอะๆค่ะตื่นเช้ามาให้พูดคำว่าโชคดีเริ่มต้น คำพูดที่ออกมาจากปากเราคำแรกในตอนเช้าของทุกวันให้เป็นคำว่าโชคดี ให้เป็นคำว่าโชคดีค่ะ พูดนานไปไหมพูดลบออกมาตลอดเรื่องแฟนนี่นิ่งเลยเพราะอะไร มันนิ่งสิเพราะเราไปโฟกัสแต่สิ่งที่เราไม่ชอบเพราะเราไปโฟกัสแต่ไอ้นอย นิ่งสิมันไม่ไปไหนหรอกเพราะอะไรคนที่มาเขาเรียกว่า take over เราเนี่ยคือไอ้นอยนั่นน่ะ มันนิ่งสิ นิ่งไม่ไปไหนหรอกแฟนเพราะอะไรเราโฟกัสแฟนหรือเปล่า จิตเราไปโฟกัสที่หาแฟนป่ะรู้สึกดีกับการหาแฟนไหมไม่ เราไปรู้สึกนอยกับการที่เราจะต้องมานั่งเลี้ยงแม่ คิดวันๆคิดแต่เรื่องนี้เมื่อไหร่กูจะพ้นไปจากตรงนี้สักทีทำไมต้องเป็นกู จะคิดกันแบบเนี้ยแล้วแล้วจะเอาอารมณ์ไหนอะ อารมณ์ไหนไปไปหาแฟนอารมณ์หาแฟนมันต้องอารมณ์สุนทรี อารมณ์ดีอารมณ์บวก อารมณ์คนมีความรักอะเวลาไปหาแฟนเราต้องอารมณ์แบบนั้นนะคะ อารมณ์น้อยเข้าไปไม่มีทางเจอแต่ไอ้พวกสแกมสกามโรคจิตเจอแต่แบบนี้ค่ะโอ้ยพูดดังไปเปล่าสามีตื่น <laughs> หลับไปแล้ว หัวเราะ <laughs> หัวเราะทำไม <laughs> ใครหัวเราะ บอกว่าจะเข้าไปหาแฟนมันต้องมีอารมณ์สุนทรีไม่ใช่อารมณ์นอยค่ะไม่ได้ เราต้องรู้จักอารมณ์ตัวเอง ไม่รู้จักอารมณ์ตัวเองนี่แย่นะชีวิตเนี่ย ไปไหนกับพวกไอ้น้อยไปไปไหนกับพวกไอ้ยุ่งไปไปไหนกับพวกไอ้ ไอ้ลบไปอ่าสามตัวเนี้ย ชีวิตไม่ไปไหนอย่าให้มันอยู่กับเราถามตัวเองอย่าไปพูดมาเรื่องแฟนนิ่งๆเลยพูดทำไม <laughs> คือคุณพรจับตัวเองไม่ได้สักคำเลยค่ะพูดอะไรออกมาลบหมดเลย ลบหมดเลยค่ะ เคยเข้าเรียนในคลาสไหมถามจริง เคยเข้าเรียนไหม อืม มันต้องปรับกันเยอะมากเลยนะคะคุณพรคำพูดออกมามันออกมาจากตรงนี้คิดก่อน สมองเรามีแต่เรื่องลบๆตายแล้วสี่สิบแปดแล้ว เราเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะคนที่แบบสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยเราอย่านิ่งนอนใจนะคะเพราะอะไรเพราะเวลาไม่คอยใครค่ะ เราต้องทำตอนนี้เลยค่ะอย่าไปรอถ้าตั้งใจแล้วฉันจะหาแฟนเว้ย ปีนี้ฉันต้องได้แฟนอ้าวตั้งเป้าแล้วเว้ย ตั้งเป้าแล้ว ต้องหา ทำทันทีเข้าเว็บโน่นนี่ปรับ มายด์เซ็ต สมัยไปฟังคุณรันพูดอะไรไว้ดีๆเอาจับเข้ามาปรับเปลี่ยนหาข้อมูล เขียนเป้าหมายตัวเองเขียนมาตรฐานของแฟนเราที่อยากจะได้อะ อันนี้ไม่เลยไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คิดคิดแต่ว่าอยากหาคนดีคนมีมาตรฐานแต่อะไร แต่ว่าในหัวมีแต่อะไรเกลียดเหลือเกินไอ้พวกเข้ามา โชว์เข้ามา scam scam เกลียดเหลือเกินเจอแต่ไอ้พวกเนี้ยเอ้า อยากได้คนดีแต่ไปโฟกัสไอ้ scam อืม มันจะได้ไหมแฟนคนดี ไม่ได้ คนดีวิ่งหนีหมด <laughs> พลังงานบวก พลังงานดีๆไม่มีเลย ตัวเองปิดประตูตายอ่ะ ตัวเองปิดประตูตัวเองอ่ะ ปิดประตู ปิดประตูหน้าต่างหกด้านสี่ด้านหกด้านปิดหมดเลย แล้วความโชคดีสิ่งดีๆที่ไหนจะมา จะมาหาเรา ไม่ได้ เราต้องเปิดประตูให้เป็น เราต้องรู้อะไรประตูไหนคือประตูแห่งความโชคดี คำพูดคือประตูประตูแห่งความโชคดี อารมณ์ความรู้สึกคือประตูแห่งความโชคดี ที่เปิดสิ่งดีๆ เปิดให้สิ่งดีๆ ความโชคดี คนดีๆ เงินทองอะไรไหลเข้ามาหาเราได้ อารมณ์กับคำพูดความคิด ถ้าวันนี้เนี่ยบอกเลยถ้าคุณพรเชื่ออะไรอยู่ เชื่ออะไรอยู่ ความเชื่อของคุณที่มันสตรองที่สุดอะมันคืออะไรหรอเชื่อว่าอะไรบ้าง ความเชื่อ เชื่อว่า จะเจอคนดีไหมชาตินี้ คงไม่เจอคนดีหรอกชาตินี้ ความเชื่อในหัวเราที่มันแบบว่ามีพลังมากที่สุดอะที่มันมันข่มเราอยู่ตอนนี้เราไปไหนไม่ได้เลย มันคืออะไรอะถามว่าคุณพรตื่นมาเช้า ตื่นมาลืมตาปุ๊บในหัวคุณพรมันอะไรมันวิ่งปรุดเข้ามา มันคืออะไรอะบอกหน่อยค่ะ แต่เราบอกเลยไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้ ตื่นมาปุ๊บลืมตาปั๊บเรื่องไม่ดีเรื่องเครียดเรื่องลบเข้ามาก่อนแน่นอนเลย บอกเลยไม่ต้องไอ้นี่ทาย เป็นหมอดูทายแม่นด้วย ดูจากคำพูดแล้วทายแม่น ลืมตาปุ๊บไม่มีหรอกขอบคุณโชคดี ไม่มีเข้ามาเลย สิ่งที่พูด สิ่งที่คิดคำแรกสิ่งแรกที่เข้ามาในหัว สิ่งที่พูด อ่า เราต้องทำอะไรเช้านี้ อันนั้นไม่ใช่แล้ว เราถึงบอกว่าไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ก่อนนอนกับตอนเช้า อย่าไปเอาเรื่องงานเรื่องเครียดเรื่องโน่นเรื่องนี้เข้ามาในหัว สิ่งแรกที่จะเราจะต้องทำให้พลังกับตัวเองด้วยการพูด ถึงความโชคดี ด้วยการมองเห็นภาพอนาคตที่เราอยากได้ ไอ้เรื่องงานเรื่องนู้นไว้ทีหลัง เพราะไอ้นั่นอ่ะมันมีอยู่แล้วมันเราต้องใช้ชีวิตอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราจะจูนในทุกเช้าที่หลายๆคนไม่รู้คืออะไร ตื่นมาก็ต้องคิดเรื่องงานวันนี้จะทำงานอะไรวันนี้จะลูกค้าไหมวันนี้จะโน่นจะนี่จะนั่น นี่ไม่ใช่คนที่รู้จักเรื่อง mindset คนรู้จักเรื่อง mindset จะไม่เอาเรื่องนั้นมาคิดในลืมตาปุ๊บ สิ่งที่เข้ามาในหัวสิ่งแรก ไม่ใช่เรื่องงาน ไม่ใช่วันนี้จะทำอะไร ต้องเปิดประตูความโชคดีให้ตัวเองก่อนให้พลังให้ตัวเองให้มีพลังคึกคักคึกคัก <laughs> มองมาคึกคัก มันต้องตื่นมาด้วยอารมณ์คึกคักค่ะ ด้วยการใส่พลังบวกให้ตัวเอง พูดขอบคุณ พูดถึงความโชคดีมองเห็นภาพอนาคตสิ่งที่เราอยากให้มันเกิด แต่เช้ามาตื่นลืมตาปุ๊บเราโฟกัสไปแล้ววันนี้จะมีปัญหาอะไรอีกไหมวันนี้จะขายของได้ไหมวันนี้จะมีจะโน่นนี่อีกไหมเนี่ยอุ้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ทำอะไรดีนะ แต่เรื่องที่ชอบไม่ได้คิดเลยไม่ได้เห็นภาพมันเลย มันจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่ง จินตนาการให้เก่ง จินตนาการเห็นภาพความฝันตัวเองให้เป็นภาพในหัว เห็นเห็นมันบ่อยๆเห็นมันทุกวันเห็นมันให้เก่งอ่ะเห็นมันแล้วให้รู้สึกดีกับมัน ทำได้ไหม ทุกวันทำได้ไหม มันมันทำไม่ได้หรอกคนที่เคยคิดแล้วว่ามันจะต้องหัวมันจะแวบไปในเรื่องลบๆไปแหละแต่ว่าเราก็ต้องฝึกมันค่ะ ถ้าเราฝึกมันเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะฟังเราค่ะ เราต้อง train train เหมือนเรา train หมา train แมวอ่ะ นั่งสิ ให้หมาให้แมวเห็นไหมเขาฝึกหมา รู้หมดเลยนี่คือการ train แรกๆมันไม่รู้หรอกเราก็ฝึกมันบ่อยๆมันก็จำ สมองเราเหมือนกันค่ะ วันหนึ่งต้องกินน้ำให้หมดขวดเนี่ย มันต้องมีวินัยกับตัวเองต้องตั้ง ตั้งนาฬิกา ตั้ง ตั้งแอปอะ ให้มันเตือนเราให้กินน้ำอะดูสิว่าเราต้องการคือเรารักตัวเองเราอยากคือถ้าเราไม่ตั้งเวลาเราลืมกินน้ำวันวันหนึ่งกินน้ำแค่กี่ครั้งเองไม่เพียงพอ เราก็รักตัวเองเราอยากให้ตัวเองมีน้ำเพียงพอใช่ไหมกลัวจะลืมก็ไปโหลดแอปมาแอปอันเนี้ยมันจะเตือนให้เรากินน้ำ เดี๋ยวมันจะร้องมาแล้วปิ๊วเราแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งเสียงมันอ่ะทุกคนนะเกิดว่าอยากจะรักตัวเองให้มากกว่านี้อยากให้ดื่มน้ำให้มันเพียงพอไปไปไปโหลดแอปมาแล้วก็มันจะใส่ข้อมูลน้ำหนักอายุส่วนสูงอะไรเนี้ยแล้วมันจะคำนวณให้เราว่าวันหนึ่งเราจะต้องกินน้ำเท่าไหร่ ให้มันเหมาะสมกับ น้ำหนักตัวเราอ่ะ ถึงเวลามันจะเตือนเราแล้วพอมันเตือนปุ๊บเราต้องไปกดว่าเรากินแล้วเป็นคนที่มีความสุขมากๆตอนนี้เพราะเพราะทำแบบนี้แหละ เมื่อก่อนก็โอ้โหเละเคขะไปเรื่อยเหมือนกันไง เพราะว่ารันทำแล้วรู้สึกดีกับตัวเองประสบผลสำเร็จชีวิตดีดี เจอเจ้าชาย มีความรักที่ดีมีชีวิตที่ดีโหทุกอย่างพรั่งพรูนะคะเนี่ยเพราะรันทำแบบนี้ค่ะที่รันสอนพวกคุณนี่แหละที่รันเอามาแบ่งปันนี่แหละคุณทำเลยอะ ทำแบบนั้นแหละค่ะ ทุกอย่างที่มันบล็อกชีวิตเราไม่ให้ไปไหนก็ไอความคิดลบนี่แหละค่ะมัน คนที่แบบเรียนเรื่อง mindset จริงๆจะรู้ว่าชีวิตเราจะดีจะร้ายนะคะ มันอยู่ที่ mindset ตัวเดียวเลยค่ะ mindset ดีชีวิตดีค่ะ mindset ดีชีวิตดีรันบอกเลย คนที่แบบว่าเรียนเก่งการศึกษาดีจบสูงนะคะมันถ้าเขามี mindset ที่ลบนะคะบอกเลยชีวิตไม่ได้ไปไหนเหมือนกันไม่เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วคนที่แบบไม่จบอะไรเลยเนี่ย จบแค่ป หกจบแค่มปลายมสามเนี่ยแต่ว่าเขามี mindset ดีโหไปไหนเลยไปลิ้วเลยไปลิ้ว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 แซงหน้าไอคนที่เรียนเก่งในห้องในคลาสแบบ top เลยเก่งกับเพื่อนเลยแต่ว่าจบออกมา มันอยู่ที่เดิมอ่ะมันไปมันไม่ไปไหนเลยจรันมีเพื่อนนะคะอันนี้เล่าหน่อยเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันอ่ะ โอ้โหมันเก่งมากเลยมันคิดเลขโอ้มันได้ที่หนึ่งมันมันเข้าไปแบบประกวดแต่ละอำเภอเนี่ยในโรงเรียนมันชนะทุกปีเลยมันเก่งเป็นกรดเลยหัวมันฉลาดมากเลยแต่รันนะเป็นคนที่เรียนกลางๆไม่อยู่หน้าไม่อยู่หลังอยู่กลางๆไม่เก่งมากไม่โง่มาก แต่ว่า แต่ว่ารู้ไหมคะว่าไอ้เพื่อนคนนั้นน่ะมันยังอยู่ที่เดิมตอนนี้มันชีวิตมันแย่มากเลยมันเรียนเก่งเรียนสูงด้วยจบก็สูงแต่ว่าชีวิตมันไม่ไปไหนวันๆมันนั่งพูดแต่เรื่องลบๆ ชีวิตมันลบ แต่ว่ารันนะคะ พอเรียนมาเรียนรู้เรื่อง mindset เพิ่งมาเรียนรู้ได้ตอนอายุสี่สิบกว่านี่ค่ะเมื่อก่อนชีวิตก็แบบแบบมันนั่นแหละแบบเพื่อนนั่นแหละไปไปเรื่อยชีวิตลบบ้างเลย แต่พอมาเรียนพอมาเรียนรู้ mindset แล้วก็รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ ชีวิตเราเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ โหทีบ พุ่งทะยานขึ้นไปแบบเหนือเพื่อนที่แบบเรียนสูงกว่ารันไป ไม่ไม่ คือเทียบกันไม่ติดเลยอะเทียบกันไม่ติดเลยมันบอกเลย เพราะฉะนั้น mindset ดีชีวิตดีค่ะ mindset ดีชีวิตนู่นละดิ่ง ดิ่งขึ้นสูง mindset ลบชีวิตตกต่ำบอกเลยมันเป็นมาแล้วรันเป็นมาแล้ว ตกต่ำเพราะความคิดเรานี่แหละ คำพูดเรานี่แหละอืม เอาไปทำค่ะเดี๋ยววันหลังมาไลฟ์ใหม่ โอเควันนี้รันไปก่อนนะคะแล้วมาเจอกัน แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ